เอิร์ธกับเจ้าหน้าที่ภูผาต่างกันตรงไหน
ต่างกันผมคือเขาชอบบอกตลอดเลยว่าเขากับภูผาเนี่ยต่างกันเยอะมากไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแต่แบบกลับกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าเขาเหมือนกันแบบ
ไม่ต่าง อืม
เหมือนมากๆในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยหนึ่งคือเขาเป็นคนที่
อืม
take care คนอื่นเก่งดูแลคนอื่นได้อะไรเงี้ยสองคือเวลาเขาทำอะไรอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรปากไม่ตรงกับใจเขาเป็นคนประเภทนั้นแต่ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่เป็นแต่เขาเดินหนีอะไรเงี้ยใช่เขาเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก่งฮะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เก่งหรอกเก็บไม่เก่งหรอกแสดงออกแต่ว่าแบบชอบบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้แบบมันเห็นว่าสิ่งที่เขาเป็นมันเป็นอะไรอะไร
รอจริงรอ
อืม
เงี้ยครับ ซึ่ง
ครับ ฮะ
<laughs> แต่ว่าโดยทั้งหลายทั้งมวลคือเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นไม่สบายใจแหละ
ใช่ผมอาจจะเป็นคนชอบแคร์ความรู้สึกของคนอื่น
อืม ใช่
แล้วเวลาเราแบบเราไม่เคยทะเลาะกับใครถ้าทะเลาะกันทีเราก็ต้องเราอยากจะเคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ยจนมีครั้งหนึ่งรู้สึกว่า
อืม อืม อะไร
เคลียร์เคลียร์แล้วแบบว่า
คนอื่นหรือเปล่า
เออเคลียร์เคลียร์แล้วแบบมันดีขึ้นไงเราก็สบายใจเราเลยเลือกที่จะเคลียร์กันเลย
อืม อืม ใช่
ใช่
โอเค